ครับวันนี้ผมอยู่บ้านน้ำโพนะพอเนาะตำบลน้ำโพอำเภอพิบูลนะครับวันนี้มาเบิงแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ของพ่อจันนะครับให้พ่อจันพาเบิงแหน่ตัวนี้ติดตั้งไปเท่าไหร่พอ
ครับผมครับ ครับ แปดหมื่นกว่าครับ
แปดหมื่นกว่าบาทเนาะได้แผงเท่าไหร่พอ
คิดแผง
สิบแผงเนาะนะครับตัวนี้ก็คือเป็นแผงรับความ
แผงละสามพัน
แผงละสามพันกว่าบาท แต่ว่ามันตัวนี้มันจะรับแสงอาทิตย์เนาะนะครับแล้วก็แปลงมาเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ
ครับผม ครับผม
แปดหมื่นบาทนี่ ยางมาทางผีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแผงวงจรเพิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นการสูบน้ำนะครับ โดยการใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แปดหมื่นกาสีนี่เอาเห็นนะ เห็นตรงนี้ปะเนี่ยครับ หมอมันจะเล็กๆเองนี่นะครับ ตัวนี้กาจะส่งไฟไปหอดปั๊มน้ำเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวพายางไปเบิ่งปั๊มน้ำนิดนึงก็ใส่ปั๊มน้ำจักแรงนี่พอ
เพิ่น
เพื่อพออาจารย์
แต่ตัวปั๊มมันน่ะซื้อสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
นี่บ่
อ๋อตัวนี้แปดหมื่นนี่ร่วมปั๊มร่วมหยังบ่
รวรวมหมดครับ
ร่วมเมิดเนอนมีปั๊มน้ำจักแรงนี่พอ
สองสองแรงว่าสมอ
ปั๊มสองแรงนี่เห็นไหมตัวนี้นะปูตัวนี้ไหลไหลตลอดแมันบ่
ไหลตลอด
ไหลตลอดเลย แล้วคันบ่มีแดดมันไหลบ่พอ
ไหลคอย
อ๋อไหลค่อยๆ แต่ว่าตัวนี้แดดอ่าแดดแห้งๆสิ
ครับ
ก็คือน้ำมันสิจะไหลอยู่เหมือนมือย่ำขึ้นเดี๋ยวปิดบ่
บ่ได้ปิดครับ
ก็จะไหลจังซี่ไปเลย
บ่กลางคืนมันบ่มีแสงแล้วก็บ่มี
อ๋อแล้วน้ำตัวนี้เฮาก็ปล่อยลงตัวนี้เลี้ยงปลา
ครับผมเลี้ยงปลา
ให้ ให้ให้ปลามันใหญ่เร็วมันบ่แล้วน้ำมันปล่อยลงไปใส่อีกเนี่ย
ปลานี่หามันเป็นจังซี่บาดนี้
อืม
ปลามันก็ไข่นะครับ
อ๋อคันเฮาน้ำปล่อยสิปลามันสิไข่ดีแม่นบ่
ไข่ไข่ออกลูกพร้อม
ออกลูกงาม
ผมก็ซื้อ
อืม
ซื้อมาแค่เดียว บาดนี้ก็ไม่แต่มันออกลูกให้อีก
อืม อ๋อก็คือใส่นี่ก็คือคันมีน้ำจริงก็ออกลูกไปเรื่อยๆ
ครับผม
สาใหญ่ปานใดนี่พอกว้างจักเมตรยาวจักเมตรนี่
แวงนี่ก็ประมาณสองงานกว่าครับ
สองงานกว่า
บาดนี้ ลงไปใต้ให้ผมเฮ็ดเป็นสาหน่อยสี่บ่อ
โอ้เออพายางไปเบิ่งแหน่เดี๋ยวมาใส่หน่อยสีบอใส่น้ำตัวนี้ไปน้ำบ่พอพอจัน
ก็ก็ใส่น้ำตัวนี้นะลงไป
โอ้น้ำตัวหันนี่เนาะ
เราบ่มี
ตัวผุ่นก็คือขนาดมันจะหล่นไปบ่พอทั้งผุ่น
ครับ
อือฮึเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเออพี่บูลเขาเฮ็ดหน้าสองเถื่อเนาะ
สองเทือหน้าห้องก็มี
อืม
มีคนก็ใส่จังซี่ละ
น้ำที่เขาเปิดตรงนั้นเมื่อกี้นะครับ
อืม
มาตอนนี้พอลากกับสิเฮ็ดกันแท้กั้นไว้อยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วมีทอยเนาะ
ครับ
ทอประมาณสองนิ้วสามนิ้วเนาะพอเนาะไหนเนาะ
สามนิ้วสี่นิ้วตัวนี้ตัวนี้สี่นิ้ว
อ่าต้องปักไว้นี่เห็นบ่เออเป็นหู้เป็นหู้จังซี่ครับเนี่ยเนาะตรงตรงเพิ่นปักไว้สองหม่องเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็จะล่นพอได้น้ำไม่ดีมันจะล่นมันฟังผีมันอยู่พอ
ครับผม
น้ำตัวนี้มันก็สิจังซี่โอ้นี่ดินี่ดิท่อออกปูนี่ดินี่เท่ากับต้นนั้นก็ได้เลี้ยงปลาต้นนี้ก็ได้เฮ็ดเขาวเห็นบ่
ครับ
เออเพราะมันพอมาทอนี่มันก็สิหล่นไปตัวหุ่นอีก
ตัวนี้ผมว่าจะปลูกผัก
อ๋อตัวนี้สิปลูกผัก
ปลูกผักพายนั่นนะ
อ๋อผักพายตัวนี้สิปลูกผักพายขาย
ครับ ครับ
เออว่ะตัวนี้เป็นหน้า เออในปูนี่หน้าเห็นไหม
ตัวนี้เป็นหน้า
เออตัวนี้เป็นหน้า
มันโตตัวนี้เลี้ยงปลา
อ๋อตัวนี้ก็สิเฮ็ดปลาหน่อยเยอะนึง
ครับ ต้นกับปลาว่าไม่
นี่ นี่ก็ปลาเออพ่อพ่อ
ไม่ปลานี่
พอมันมีหนามเขาเฮ็ดอีหยังได้หลากหลายเนาะ
ครับผม
แม่นบ่เพราะมันเพราะว่าเขามีหนามเขาก็จะนี่เนาะเฮ้ยปลาบ่อนเนี่ยเนาะ
ครับ
เออคันเขาก็หนามมันหมดคืนเขาก็เป็นมาทางฝั่งผีก็ได้เนาะ
ผมเก็บมาฟังอีกก่อนผมนี่ปล่อยมาฟังนี่
เออ เออ มันก็ขยายได้ตัวนี้ก็เป็นปลาอีก
ครับปีกับปลา
ตัวนี้เป็นต้นอีหยังพ่อนี่ต้นอันนั้นหรือเปล่า
ต้นโกโก้
เออ นี่ต้นช็อกโกแลต
โกโก้
โกโก้เขาก็เป็นต้นช็อกโกแลตต้นไหนก็เออมีผักสวนครัวนะเออว่ะพอมีน้ำแล้วมันก็สวยงามเนาะครับเนาะนี่วันนี้มันจะทอ
นี่ก็
ทอตอทอมาเป็นกันกัน
กำลังปลูกของเอาไฟบักแง้วบักเงาะ
เออปลูกเมด
ปลูกกล้วย
แล้วตัวนี้ก็เป็นผัก
นี่ก็เป็นผัก
อ่า นี่เนาะนี่ผักผักยังนี่พอผัก
ผัก
น่าจะปลอดสารได้นี่ยังมีอันนี้อยู่
ปลอดสารปลอดสาร
บ่ได้ฉีดยาจักเที่ย
อ๋อฝั่งไหนเป็นผักซีลาวอ๋อนี่
ปลูกธรรมศาสตร์
เดี๋ยว
โอ้นี่แสดงว่าน้ำสามสี่บ่อนี่มาจากปั๊มต้นนี้หมดเลย
ครับผม
เห็นว่าปูจักบ่อเนี่ยหนึ่งบ่อใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสาหกสามาจากปั๊มน้ำตัวนั้น
ครับ
ก็ถือว่าดีอยู่นะครับน้ำก็น้ำจังสีมันจะบ่มีบกอยู่แล้วเพราะเขาปล่อยไปเรื่อยๆตัวนี้ก็ปลูกกล้วย
ยามมื้อเช้าเกี่ยวปลาน่ะ
เออ ปลูกกล้วยน้ำว่านะครับผักซี่มักบวบ
แล่นได้ มาสิโลกสิไปให้กิน
พอเขามีน้ำเฮ็ดหยังกันง่ายเนาะ
แล้วฝากเซี่ยวเนี่ยอันอันผักปลอดสาร
เออจะว่า
อ๋อได้
พิษ
สิโลกนั่นล่ะ
ได้ได้ อัน เขาเอ่นว่าตัวนี้เพิ่นก็รับประกันให้ยี่สิบปีแม่นบ่
ครับ
ยี่สิบปีนี่ก็คือมีปัญหาหยังเขามา service ให้แม่นบ่
ก็สิประมาณนั้นนะครับนี่นะ
ประมาณนั้นเนาะตัวนี้ก็เป็นข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นนวัตกรรมของอนาคตเนาะบ่ได้ใช้ไฟฟ้า
นี่ก็บักบวบกำลังสิได้ขาย
อ่าบวกบวบนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมของปี 2022ใครอยากลองเอาไปใส่หรืออยากมาเบิ่งกับว่ามาเบิ่งต้นแบบใดก็เนาะ
อืม ครับ ครับผม
มันบ่ได้มันถือกว่านี้ก็มีมั้งแม่นบ่ความโซลาร์เซลล์แล้วกันเนาะ
อัน แล้วแล้วแต่ผู้สิเฮ็ดครับ
อ๋อเนาะนะครับ ครับกาคิด
คันเฮ็ดใส่น้อยแผงมันก็คือ
ครับ อืมอืมอืมแต่ว่าตัวนี้เขาคือเขาใส่ใหญ่ไปเลยนะครับ
ครับครับ
ก็ถือว่าโอเคนะครับผมว่าน่าสนใจอยู่นะครับตอนนี้คลิปนี้กลับมาบอกเราพามาเบิงเอ่อประมาณนี้ดังไดครับใครสนใจก็ลองสอบถามพอทั้งวันนี้ก็ได้เนาะนะครับโอเคนะครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ